สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะวันนี้มาทำอะไรง่ายๆอีกแล้วนะคะก็คือจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะซึ่งวันนี้นุกซื้อกุ้งมานะคะเดี๋ยวจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะอัตราส่วนจะใส่ข้างล่างนะคะโดยที่นุกจะตำนะคะรากผักชีนะคะแล้วก็พริกนะคะขี้หนูสวนแล้วก็กระเทียมก่อนนะคะ โดยเราจะตำไว้นะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ก็ค่อยๆตำนะ น้ำปลาใช้อยู่ที่หกช้อนโต๊ะนะคะ และมะนาวก็อัตราส่วนเท่ากันนะคะคือหก สามแล้วนะคะสี่ ห้า หกนะคะ มะนาวก็อยู่ที่หกช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวขอหั่นมะนาวแป๊บนึง แล้วทีนี้ก็น้ำน้ำมะนาวนะคะหกช้อนโต๊ะ หนึ่ง สอง สามนะ ประมาณลูกครึ่งนะคะ มะนาวนี้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเปลือกไอเม็ดเยอะมาก เปลือกมะนาวอย่าทิ้งนะคะ เปลือกมะนาวเนี่ยเราเอามาทำประโยชน์อะไรได้หลายๆอย่างนะ หนึ่งในนั้นคือเอามาเปลือกเนี่ยมาใส่เวลาต้มเราทำไอ้นี่ได้ค่ะ ล้างซิงค์นะคะกรณีที่มันคาวเพราะอาหารทะเลมันต้องคาวอยู่แล้วถูกไหมคะ แล้วก็น้ำตาลปีน้ำตาลทรายอีกสามสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ก็คนเข้าไปนะ นะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะแล้วน้ำตาลทรายอีกสี่ช้อนโต๊ะนะคะคนจนน้ำตาลทรายละเอียดไอ ละลายหมดนะคะ ลองชิมดูถ้าเกิดว่ามันยัง มันยังไม่เปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะใส่ได้นะคะใส่น้ำน้ำมะนาวเพิ่ม
น่าใช้ตัวเหล็กกันน่าจะโอเค
ทีนี้เราก็จัดถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคนมาเยอะก็เพิ่มอัตราส่วนเป็นสองเท่านะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ ตอนนี้เราก็ อ่าย่าง เดี๋ยวเราจะจัดจานกันกับน้ำจิ้มรสแซ่บของเรานะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ซึ่งทีนี้ สูตรน้ำจิ้มนี้หนูบอกเลยว่าแซ่บมากๆนะ เผ็ดถึงใจ เปรี้ยว อร่อยกำลังพอดีเลยแหละ นี่อันนี้สูตรทำง่ายนะ แต่ถ้าสูตรทำขายเนี่ย จะใช้สับปะรดอีกนะคะเดี๋ยวเราค่อยจัดจานกันเนาะว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ เสร็จแล้วนะคะ กุ้งนะคะ กุ้งกามกามนะคะ กับน้ำจิ้มรสแซ่บนะคะทำง่ายๆในวันหยุดนะคะ พร้อมกับหอยตลับรับรองแซ่บถึงใจนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ และอยากแชร์สูตรให้เพื่อนๆก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ